ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
ไปเข้าค่ายตั้งหลายวันดูแลตัวเองดีๆนะครับลูก
ครับ ผมไปก่อนนะแม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูก
ครับ
ไปเข้าค่ายตั้งหลายวันเนี่ยลูกเตรียมของไปครบหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอแม่ตรวจของหน่อย
โอ้ อ่ะได้ครับ
เอากระเป๋ามา เอ๊ะ นี่นี่ลูกไปต่างจังหวัดตั้งหลายวันทำไมไม่เห็นมีแปรงสีฟันยาสีฟันเลยอ่ะลูกนี่ดูดิแม่แม่หาไม่เจออ่ะ
อ๋อก็แม่ซื้อยาสีฟันแบบปกป้องแบคทีเรียสิบสองชั่วโมงให้ผมแล้วนี่ครับ
เออก็นั่นแหละแต่ว่าแม่ดูแล้วก็ไม่เห็นมีในกระเป๋าเลยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องหรอกครับแม่ก็ผมอ่ะแปรงเผื่อไว้แล้วครับก็ยาสีฟันปกป้องแบคทีเรียสิบสองชั่วโมงเนี่ยผมแปรงต้องหกรอบปกป้องได้ต้องเจ็ดสิบสองชั่วโมงสามวันพอดีเลยครับแม่
สามวัน
ครับผมไปก่อนนะครับแม่
เออโชคดีครับลูก
ลูกคุณนี่ฉลาดนะคะ ปกป้องเจ็ดสิบสองชั่วโมง
สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
ขณะนี้ พี่เพก น้องชายของพี่ ได้ไปสวามิภักดิ์กับพระรามเรียบร้อยแล้ว ขอย้ำ พี่เพกสวามิภักดิ์กับพระรามเรียบร้อยแล้ว โอ้ยน้องชั่ว สีดา แม่สีดา ข้าก็ยังไม่ได้ ส่วนไอ้น้องชายน้องรักของข้า ก็กลับไปสวามิภักดิ์กับเจ้าพระราม เฮ้ยคิดแล้วมันแค้น เน่ เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่ค่ะ ไปได้
ตำปูใช่ไหมเนี่ย
ใช่อาจารย์ตำปู อร่อยมาก
มีปลาร้าไหมล่ะ
สองตอน
เหรอ ปีกไก่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีข้าวเหนียวร้อนๆด้วย <laughs> อีบ้า นี่ฉันเป็นทุกข์อยู่ขนาดนี้แค้นใจขนาดนี้ยังมีเวลามานั่งกินส้มตำกันอีกเหรอฮะ
ประทานโทษไหมคะ
ไปตามปวราพศูนย์มา
เพคะ
เร็วๆไม่ได้เรื่องเลย
เอ้ย
เฮ้ย เรียกไม่รู้เวลาเวลา
เออ เวรกรรม
เวรจริงๆ
ไม่รู้เวล่ำเวลาว่าจะหลับจะนอนกัน
อู้
อือ
เฮ้ย อะไร อ๋อข้ารู้ ไม่ต้องพูด รู้ดีว่าข้าต้องนั่งตรงนี้
โธ่ ท่าน
อะไรอะ
ก็ก็ นั่งทับของโปรดหม่อมฉันหมดเลยเพคะ
เอาไปเก็บแล้วออกไปได้แล้ว ทำไมอ่ะฮะ
เออกับคนง่วง
ง่วงเหงาหาวนอนกันอะไรนักหนา
ทำไมอดตลับขับจะนอนอะไรนักหนาแล้วเขาเรียกใช้ไม่เป็นเวลาเวลาดึกดึกเดินเดินกำลังนอนหลับอยู่ก็เรียกใช้
ใช่
ใช้เต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ไอ้เงินเดือนก็จ่ายไม่เต็ม
เนี่ย
เดือนที่แล้วก็ยังติดอยู่
ขนาดกำลังหลับๆอยู่ตีหนึ่งตีสองปลุกขึ้นมาแต่งเพลงฉ่อย บ้าเปล่าแล้วรับงานไม่รู้เรื่องรู้ราวตอนเย็นเล่นกรุงเทพตอนสายเล่นโคราช อ่าตอนบ่ายๆเล่นเพชรบุรี สองทุ่มเล่นนครสวรรค์
เดี๋ยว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 
และขยันรับใจงานช่วยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอยู่งั้น
อ่ะ อันนี้
นะ
ว่าใครว่าใครอ่ะ
ว่าทศกัณฐ์
เอ๊ะ เมื่อกี้แกว่าทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
แต่เรื่องราวที่แกพูดน่ะมันเรื่องของทศกูนะเฮ้ย
ทำไมไม่พามาให้ครบ
ไม่ใช่
งาน
เลยล่ะโย่งพวงนงอ่ะ
ไม่มันจะคลอกแคลงใจตรงที่ว่าชอบพาไปเล่นงานรดน้ำคนแก่เนี่ย
เออ
แล้วคนแก่หูก็ไม่ดีตาก็ไม่ดีนั่งดูเพลงฉ่อยแล้วก็ดูหนังชีวิต มีเรื่องอะไรเหรอพะยะค่ะ
นี่ ที่เรียกมาวันนี้นะก็ข้ามันแค้นอยู่ในใจ
อ๋อ
ครั้งที่แล้วจำได้ไหม
อ๋อ
ข้าทำศึกอ่ะข้าได้อุตส่าห์นี่แปลงตัวเพื่อจะไปตบตาเจ้าพระรามมันแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จแล้วตอนนี้เจ้ารู้ไหมว่ากองทัพขององค์รักองค์รามเนี่ยกำลังคืบคลานจะมาถึงประตูเมืองเราอยู่แล้ว
อืม โอ้ยถ้าอย่างนั้นยังอีกนาน
ทำไมอ่ะ
กว่าจะมาถึง
เพราะอะไร
เพราะมันคืบคานไม่ได้เดินมานี่พี่ค่ะ จะมาตีเมืองเขาทั้งทีคานกันมา
เจ้ารู้ นี่เจ้ารู้จักคำสุภาษิตคำเปรียบเปยไหม คลืบคลานก็หมายถึงว่าเขากำลังยกกองทัพมา
อ๋อเหรอพี่ค่ะ
แล้วตอนนี้ข้าได้ข่าวว่าเราพญาวานอนลิงของมันเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เก่งกล้าสามารถกันทุกคนได้ข่าวว่าส่งลิงของมันเนี่ยไปฝึกกระโดดร่มอยู่ตอนนี้ เออไอ้พลร่มป่าหวายด้วย มันจะให้กองทัพลิงมันโดดร่มลงมาที่หลังคาเมืองของเรา
อืม โอ้โห
เพราะฉะนั้นที่เรียกเจ้ามาทั้งสองตนเนี่ยเพื่อจะมาปรึกษาหาทางแก้ไขเจ้าว่ามีอะไรที่จะแก้ไขได้ไหม
ก็ไม่เห็นจะยากอะไรกองทัพจะหลับไหลอ่อนเปลี้ยมีทางเดียวเราก็ส่งรวบรวมเอาหมอนวดทั้งหมดตรงลงกาของเราเนี่ยเป็นกองทัพ แล้วแทรกซึมเข้าไปในกองทัพของพระราม แล้วก็ไปตัดกำลังไอ้พวกวานอนเหล่านั้น มันจะต้องอ่อนเปลี้ยเพลียขามันมาไม่ถึงแน่มันแพ้เราแน่
โอ้ยความคิดของเจ้าน่ะดีแต่เจ้าอย่าลืมสิว่าไอ้ลิงพวกนั้นน่ะมันมีอิทธิฤทธิ์เรากลัวกองทัพหมอนวดของเราอ่ะจะไปหลงไหลในตัวลิงนั่นเนี่ย คิดดูสิลิงอ่ะไวขนาดไหน
ส่งหมอนวดไป ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเป็นหลงไหลพวกนั้นเข้า
ถ้าจะเอายังไงเราออกความคิดได้อย่างเงี้ย
ทางที่ดีแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าพระยาค่ะพระองค์ คือเราต้องนำกองทัพของเราเนี่ย ไปซุ่มอยู่ที่ฝ้าของท้องพระโรง ร้อยกองทัพของพระรามยกทัพมาที่ท้องพระโรงพอมันยกทัพมาเราก็ค่อยๆโรยตัวลงมาแบบหน่วยสวัสดยังไงพระยาค่ะ
โอ้โหนี่ท่าน ถ้าเกิดไอ้พวกกองทัพของพระรามมันไม่เข้ามาในท้องพระโรงล่ะ
มันยังไม่เข้ามาเราก็ต้องรอจนกว่ามันจะเข้ามา
อ้าว
แล้วถ้าหากว่านานๆเป็นเดือนเป็นปีเข้าก็ดี มันยังไม่มาเราก็ แพร่พันธุ์ไว้บนฝ้านั่นแหละ
นี่ที่ท่านพูดมาเนี่ยมันกองทัพนะไม่ใช่จิ้งจกจะได้ไปเกาะอยู่บนขื่อได้ ความคิดของท่านทั้งสองเนี่ย ไร้ประโยชน์จริงๆไม่น่าเรียกมาปรึกษาเลย
แล้วจะเอายังไงพี่ยังอ่ะ
เอาไงอะ ไม่มีประโยชน์ก็ใส่หัวไปดิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ก่อนที่เจ้าจะไปเนี่ย เจ้าต้องกล่อมให้เราหลับซะก่อน เราเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
อืม
กล่อมเราสักนิดได้ไหมให้เราหลับนิดหนึ่งเพราะว่าจิตใจข้าพเจ้าเนี่ยไม่หลับเลยนึกถึงแต่หม่อมแม่สีดา เอาเพลงที่เจ้าสองคนไม่เคยร้องเลยก็แล้วกัน
อ่ะ
เพลงอะไรพี่ยัง
เพลงฉ่อย
มันจะร้องได้เหรอ
แม่ที่ขาดไปคนนะถ้านงอยู่แล้วพลิ้วเลย ขอกรนั้นได้ไหมนงเอ้ยพวงเอ้ยที่ข้าชอบ
เออเออเออเงย หลับซะเถอะนะยักษ์ นอนสักพักก็จะได้หลับไหลเงย
ถ้าหากไม่หลับ แล้วละก็ ก็จะไม่หลับไหล
เอ้ย นอนอีกสักหน่อย เดี๋ยวก็คงม้อย หลับไหล
ตอนนี้ก็หาว ตอนนี้ก็เริ่มหาว อีกไม่นานที่เล่าต้องหลับไหล
เออ ตาเริ่มเพลีย อีกแป๊บเดียวหลับไหล อืมเดี๋ยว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 
นี่ กำลังง่วงอยู่ใช่ไหมนี่
เออ
หลับดิหลับดิเดี๋ยวก็นอนได้
เออเออหลับ
เออเออเดี๋ยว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 ร้องเหมือนแบบว่าร้องเก็บวิชาแบบไม่โชว์เลยอะ
เดี๋ยว
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
เฮ้ยนางสนมออกมาดิ
เพคะ
เออเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่า เออคนนี้หน้าตาเข้าท่า
เพคะ
ข้างล่างข้างล่างสนิทมากไปแล้วไปข้างล่าง
ลืมตัว
ให้รู้จักมั่งใครเป็นใคร เจ้าชื่ออะไรล่ะ
ชื่อสนมกาลเกตเพคะ
ได้ข่าวว่าเสียงดีนี่ข้าอยากฟังลูกทุ่ง
ได้เพคะ
สักนิดสิจ๊ะเผื่อข้าจะหลับ
สักนิด เพคะ อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม
วัดไป
ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รัก
พอแล้วพอ พอ พอ เพลงซึ้งกินใจยิ่งร้องยิ่งทำให้ข้าพเจ้าคิดถึงหม่อมแม่สีดา
โอ้โห
เสียงเจ้าดีมากพรุ่งนี้ข้าจะส่งเจ้าเข้าบ้าน
บ้านอะคาเดมี่เหรอเพคะ
บ้านเมตตา
ไปทำไมล่ะเพคะ
เอาทำไมอ่ะ เอาอย่างนี้ข้าอยากฟังเพลงเร็วๆบ้าง
อ๋อได้ค่ะ
สตริงอ่ะเออเจ้าชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อแนนซี่ค่ะ
กาลเกตแนนซี่มันเข้ากันตรงไหนวะเนี่ย มาคนละที่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะพอดี import
สักนิดหนึ่งให้ข้าประทับใจ
ก็ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไง ฉันรักในเสียงดนตรี เมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ถึงที่เฮเฮ
โอ้
เย่เย่เย่เฮ
อาฮ่าฮ่า
ร้องไห้อีกแล้วอ่ะ
มัมม่า มัมม่า
คิด คิดถึงหม่อมแม่เหรอคะ
เพลงนี้กระชากใจมาก คนร้องชื่ออะไรเนาะส้มเช้งใช่ไหม
ส้มอมราค่ะ
ส้มอมราโอ้ยนึกถึงหม่อมแม่สีดาส้มอมราสีดาส้มอมราสีดา
มันเป็นยังไงพี่จ๊ะ
พรุ่งนี้ข้าจะส่งเจ้าเข้าบ้าน
บ้านอะไรเพคะ
บ้านบางแค เฮ้ย ไม่มีใครช่วยข้าได้ คืนนี้คงนอนไม่หลับอีกแล้ว เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อยู่ดูแลข้าสองคน ปฏิบัติพัดวีนอกนั้น แยกย้ายกันกลับไปนอนได้ ไป
พี่คะ
เอ้ย
อะไรพี่ค่ะ
นี่ถามจริงๆเถอะสภาพอย่างเจ้าสองคนเนี่ยจะมาปฏิบัติพัดวีอะไรเรา
เอ้าก็บอกว่า
ทำอะไรได้เนี่ยเข้ามานี่มีแต่กินยาหม่องยาดมยาหอมทั้งนั้นเลย เลิกแล้วอะไรยาหอมมาจะดีอะไรอะเดินเข้าไปแต่งตัวเหยียบฝาลื่นทุกทีเลย ทิ้งทั่วไปหมด
โอ้ยมันไม่ใช่ถาดตีหัวตลก
ไม่ใช่สองคนนี้
อ๋อไม่ใช่เลยอ่ะ
ขอไอ้สองคนที่เป็นสีจัดๆหน่อย
แล้วก็ไม่บอก
สีจัดๆเออ
อาจัดไป
เออเออ เออ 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 นี่มาทำไมเนี่ย
เอาก็พระองค์บอกว่าให้เรียกสีจัดจัดมาพี่ค่ะ
เนี่ยจัดจัดสุดๆ
โอ้โหสองคนเจ้านี่จัดเกินไป สองคนเนี่ยจัดจัดแบบเนี้ยไปไป อุ้ย มามาสองคน อ่า อันนี้ใช่เจ้า อ่า คนนี้ก็เจ้า มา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 
จะเคลิ้มหลับอยู่อยู่สะดุ้ง ตื่น
ครูร้องเร็วไปหรือเปล่ายังไม่หลับตาเลยเนี่ย คนบ้าอะไรพอหลับตาก็สะดุ้งตื่น ทำให้คนดูดมาไม่ได้ ครูช่วยเอื้อนยาวๆนิดนึงให้ผมตั้งหน้าตั้งตาหลับก่อนเออ ครู อันนี้ก็เยอะไป นี่ขับเสภาฉันว่ามันช้าเปลี่ยนไปขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า อ่ะครู
เอ้ยจะเคลิ้มหลับอยู่อยู่สะดุ้ง ตื่น นอนไม่ถึงครึ่งคืน
พูดไปได้ครึ่งคืน
ภาวะ เกิดความคิด ขึ้นได้ ไหวปัญญา ให้เบญจกายแปลงเป็นสีดา หา
นึกออกแล้ว
จะดี
เฮ้ยไปเรียกเจ้าสองคนนั้นออกมา ไปเร็ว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 แกคิดออกแล้ว ไปเรียกสองคนนั้นออกมาไปเรียกสองคนนั้นออกมา เอ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยสั้นๆเลยไอ้โย่งไอ้พวงมึงออกมาหากูหน่อย
มีอะไรหรือพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ ข้างๆไม่ต้องจ้องละเข้าไปเลยเข้าไปเลย มันมีธุระแล้วไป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 
ถูกแล้วใช่ไหม
ข้าคิดขึ้นได้
อ๋อ
ข้ากำลังจะหลับอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย สะดุ้งตื่น
อ๋อ
นึกขึ้นได้ตอนตีห้าหกสิบนาที
ก็หกโมงเช้าแล้ว
หกโมง
พอดีเลยเอาละความคิดอยู่ในใจข้าแล้วเจ้าทั้งสองคน ไปตามหลานรักของข้าเบญญากายมาหาเดี๋ยวนี้ไป
ไปยัง
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
อะไร
ทำไมอยู่ๆจะเดินไปเฉยๆงั้นเหรอ
เอามา
เล่นโขนสดอ่ะเขาจะกล่าวไปกล่าวมามันต้องร้องกันหน่อย
ต้องร้องด้วยเหรอ
เออโชว์หน่อย
จะจะไปจะมาเนี่ยนะ
เอาเอาเอาร้องร้องร้อง ช่วยกันร้อง
รับปาก ท่านทศ ทศ แล้วก็กัน
โว้ย ร้องให้มันติดติดกันหน่อยได้ไหมน่าเกลียด
เฮ้ยเดี๋ยวจะร้องเอง
เออแยกคำให้มันถูกต้อง
เอาเอาเอา
จะไปตามหานางเบญยะนะเอ้ยนางเบญยะ หันแล้วก็กาย
โอ้ย ช่วยกันร้องกันละกัน
จะ
ไป
ตาม
นาง
เบญ
ยะ
กาย
เอ้ย
เบญ
ยะ
กาย
มิ
ได้
ชา
สอง
คน
เรา
มุ่ง
นา
ตาม
เบญ
ยะ
กาย
โอ้ย เชิดไปเลย รีบไปรีบไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เขายังรำอยู่